ฉันชื่อซึกิโนะอุซึงิค่ะ อายุ สิบหก ปี อยู่มัธยมปีที่ สี่ นิสัยก็ออกจะซุ่มซ่ามและขี้แย แต่ความจริงแล้วว่า ฉันคือสาวน้อยน่ารัก ผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรม Sailor Moon ค่ะ มนต์แห่งจันทรา จงสำแดงฤทธราณบัดนี้
อ้าว Sailor Moon มาประกวดกับเขาด้วยงั้นเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้หล่อนรู้ไว้นะ ว่าการ์ตูนสาวน้อยเวทมนต์โลกสวยปัญญาอ่อนเก่าเก็บโบราณอย่างหล่อนน่ะ กรรมการเขาไม่ชอบหล่อน ต่อให้หล่อนโชว์ดีแค่ไหน กรรมการเขาก็จะตัดคะแนนให้หล่อนตกรอบไป แล้วหล่อนก็จะร้องไห้ขี้มูกโป่งกับดวงจันทร์ <laughs> ทำไมเรื่องแบบนี้มันต้องมาเกิดขึ้นกับฉันด้วยเนี่ย <laughs> ไม่เอาแล้ว ฉันจะกลับบ้าน <laughs>
ฉันคือหน้ากากทักซิโด มัวแต่ร้องไห้แบบนั้นน่ะ มันไม่ช่วยอะไรหรอกนะ Sailor Moon Sailor Moon แสดงพลังให้มันเห็นหน่อย
ค่ะ ฉันคือสาวน้อยน่ารัก ผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรม Sailor Moon ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอง
ว้าย Sailor Moon แกจะทำอะไรฉัน
พลังประกายจันทรา กำจัดวิญญาณร้าย
สลาย
ทำได้ดีมาก Sailor Moon
โอ้จบใช่ไหมฮะ จบแล้วนะฮะ โอ้โห
เก็บ
เฮ้ย
เก็บมาทุกเม็ด
ไม่รู้อะแต่โชว์นี้ผมดูแล้วผมชอบอารมณ์ดี
ใช่ครับ
ผมมีความสุขกับโชว์นี้
ไม่รู้ว่าตอนที่เขาเอาสัตว์ประหลาดมาเนี่ยบทพูดนี่คือความในใจ